เดี๋ยวในตัวอย่างนี้เราจะมาลอง ทำการสร้างเอกสารโดยโปรแกรม Photoshop กันดูนะครับ ตัวอย่างเราจะทำเป็น magazine นะครับ หน้าปก magazine ขึ้นมา 1 ฉบับนะครับ คำสั่งแรกก็คือคำสั่งไฟล์แล้วก็ new นะครับ เมื่อเราพบ dialog new นะครับ เราก็สามารถใส่ชื่อไฟล์ได้ อย่างเช่นผมใส่ว่า magazine นะครับ แล้วก็ เราสามารถกำหนดขนาดของเอกสารเราโดยเลือกที่ preset size ตัวนี้นะครับ คลิกที่ลูกศรลง จะมีขนาดกระดาษให้เราเลือก ตัวอย่างนี้เลือกเป็น A4 แต่นอกจากขนาดกระดาษก็ยังมีขนาดของหน้าจอ นะครับสำหรับการทำมัลติมีเดียหรือว่าเว็บ แล้วก็ขนาดของ หน้าจอวิดีโอด้วยนะครับ ตัวอย่างนี้เลือกเป็น A4 เมื่อเลือกเป็น A4 โปรแกรมจะทำการตั้งความสูงความกว้างให้เราโดยอัตโนมัติตรงนี้เป็น 210 คูณ 297 มิล รวมถึงการกำหนด resolution นะครับเป็น 300 dpi ให้เรา เราสามารถกำหนด resolution ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราจะไปใช้กับ งานสิ่งพิมพ์คุณภาพสูงก็ต้อง 300 dpi ขึ้นไป นะครับ แต่ตัวอย่างนี้ผมจะทำแค่ 72 เพื่อให้ขนาดของไฟล์มีขนาดเล็ก สังเกตดูจะเหลือแค่ 1.4 เมื่อกี้ 24 เมกกว่าๆเราสามารถเลือกโหมดสีได้นะครับ กรณีที่เราทำงานเว็บมัลติมีเดียเลือกเป็น RGB แต่ถ้าจะทำงานสิ่งพิมพ์ก็เลือกเป็น CMYK Color นะครับ ตัวอย่างนี้ผมเลือกเป็น RGB เพราะว่าไฟล์จะได้เล็ก เลือก Content เป็นสีขาว White ครับ หรือว่า Background Color ก็สีคือสีที่ปรากฏตอนนี้ ถ้าเราเลือก Background Color ตอนนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าตรงนี้เป็นสีอื่นก็จะเปลี่ยนไปตามสีตรงนี้ หรือว่าเป็น Transparent ก็คือใส ผมเลือกเป็น White นะครับ แล้วก็กดโอเค ที่ผมใช้คำสั่งไฟล์แล้วก็ new ขึ้นมาก่อนเนี่ย ตรงนี้จะขอให้ฝึก นะครับ เป็นนิสัยในการทำงาน เพราะว่าเวลาเราสามารถทำงานใน Photoshop เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนแปลงขนาดเป็นอะไรก็ได้ เปลี่ยนไปมาย่อขยายหรือว่าอะไรทุกอย่าง แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะทำงานที่จบด้วยขนาดที่เราต้องการ เราต้อง new ไฟล์ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็นำไฟล์อื่นมาวางในนี้ หรือว่าทุกอย่างที่จะสร้างขึ้นมาในนี้ ให้สร้างขึ้นมาแล้วย่อขยายในไฟล์นี้เป็นหลัก จะทำให้ได้ผลงานสุดท้ายออกมาเป็นขนาดตามที่เราต้องการ นั่นหมายความว่าตัวอย่างนี้ถ้าผมทำงานเสร็จจะได้ขนาด A4 72 dpi แล้วก็ไฟล์เป็น RGB color นะครับ ผมขอเริ่มด้วยการนำ background มาใส่ในรูปภาพนี้ก่อน ผมมีภาพที่ชื่อว่า winters.jpg นะครับ ซึ่งเป็นรูปภาพ view นะครับ ผมก็จะนำภาพตรงนี้ส่วนหนึ่งของภาพก็แล้วกันนะครับ มาทำเป็น background ให้กับรูปภาพนี้ ใช้เครื่องมือ Marquee Selection นะครับ เพื่อเลือก จากนั้นเปลี่ยนเป็น Move to นะครับ แล้วก็ลากมา Minimize ตัวนี้ไปนะครับ ผมก็สั่ง maximize ตัวนี้นะครับ ผมสั่ง edit นะครับ แล้วก็บอกว่า free transform นะครับ เพื่อทำการย่อขยายรูปภาพนะครับ ในลักษณะตามที่เราต้องการ สังเกตดูนะครับ ผมดึงให้ล้นจอไปเลย ซึ่งไม่เป็นไร เพราะว่าภาพนี้เราจะใส่เอฟเฟกเข้าไปอีกทีนะครับ พอใจแล้วก็กดปุ่ม enter ก็จะได้ภาพออกมา สั่งฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็บอกว่า blur นะครับ เลือกเป็น radial blur นะครับ ให้ภาพออกมาเป็นลักษณะหมุนๆนะครับ กลมๆนะครับ quality เลือกเป็น draft ก็ได้ กดโอเค โปรแกรมก็จะทำการสร้างนะครับ ภาพขึ้นมาให้เราเป็นกลมๆแบบนี้ กด restore นะครับ เพื่อย่อหน้าจอเข้าไป ก็ได้ background ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวต่อมาก็คือผมก็จะเอาภาพนางแบบนะครับ มาใส่ไว้ที่ตรงนี้ สังเกตดูว่าถ้าแอบมองนะครับ ผมสร้างเป็น layer ไว้แล้ว โดยการที่ผมนำทำการ die cut นะครับ หรือว่าตัด background ออกจากรูปนางแบบคนนี้ ก็จะเหลือแค่นี้ นี่เป็นความสามารถเบื้องต้นของ Photoshop นะครับ ที่เป็นความสามารถที่จำเป็นที่เราจะต้องเรียน แต่ว่าจะไปสอนในตอนต่อๆไป เครื่องมือ die cut ของ Photoshop มีหลายตัวมากๆ แต่ die cut เสร็จแล้วยังไม่พอแค่นี้ Photoshop ยังสามารถในการ retouch รูปภาพได้ด้วย อันที่หนึ่งที่ผมจะทำก็คือผมสั่ง image นะครับ แล้วบอก adjustment ยุคนี้เขาชอบขาวๆใช่ไหมครับ เราก็ brightness contrast นะครับ สามารถทำให้ผู้หญิงคนนี้ดูขาวขึ้นได้ โดยการปรับค่าความสว่างนะครับ brightness ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ กดโอเค สังเกตมีจุดปรากฏที่นี่ เราสามารถ retouch นะครับ คล้ายๆกับขี้แมงวันตรงนี้ออกได้ ถ้าเราต้องการนะครับ เลือกใช้เครื่องมือที่ใช้ในการ retouch นะครับ ที่ชื่อว่า clone stamp นะครับ เลือกสีที่เราต้องการแล้วก็แปะลงไป แค่นี้เองนะครับ ลองดูอีกทีนะครับ เลือกสีแล้วก็แปะลงไป นี่เป็นขบวนการที่เรียกว่า retouch นะครับ แต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอ ผมสั่ง select นะครับ บอกว่า load selection ซึ่งเป็น selection ที่ผมสร้างเอาไว้แล้วนะครับ ก็ทำการ select ในส่วนของชุดว่ายน้ำนะครับ หลังจากนั้นผมสั่งนะครับ image นะครับ adjustment บอกว่าเป็น hue saturation เพื่อทำการเปลี่ยนสีของชุดว่ายน้ำสมมุติว่า background ของเราออกน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหมครับ เราก็จะเปลี่ยนสีของชุดว่ายน้ำให้ออกมาเป็นโทนน้ำเงินน้ำเงินเหมือนกัน สมมุติว่าประมาณนี้ ปรับให้มีความเข้มมากขึ้นกดโอเคนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เครื่องมือ selection แล้วคลิกลงไปทีหนึ่งเพื่อยกเลิก selection จากนั้นเลือกเป็น move to นะครับ เราก็จะสามารถนำรูปผู้หญิงคนนี้ไปใส่ในหน้าปกของเราได้ละ อันนี้เราก็ minimize ไป นะครับ จากรูปผู้หญิงคนนี้ เราบอกว่ายังไม่พอใจนะครับ ผมกด Ctrl คลิกเพื่อทำการ selection สั่ง edit นะครับ บอกว่า transform flip horizontal เพื่อเปลี่ยนข้างนะครับ ให้เขายืนกลับข้างไปนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับในจุดที่เราต้องการ สมมุติว่าประมาณนี้ กด Ctrl D ก็ได้นะครับ เพื่อยกเลิก selection ในกระบวนการต่อไปเราก็อาจจะต้องทำการสร้างหัวแมกกาซีนใช่ไหมครับ ผมก็ใช้ตัวหนังสือ text นะครับ ผมก็พิมพ์ลงไปเลย MAGA นะครับ magazine ผมก็ป้ายนะครับ เปลี่ยนขนาดของฟอนต์นะครับ เป็นสัก 72 แล้วก็เลือกฟอนต์อยากได้ฟอนต์ที่เป็นลักษณะของฟอนต์ปกตินะครับ Times Roman นะครับ ผมก็เลือกไปที่ Times Roman นะครับ โอเค เล็กไปหน่อย ก็เปลี่ยนเป็นสัก 120 ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอทำการเปิดนะครับ ส่วนของ palette ขึ้นมา จะเลือกตัวหนา โอเค ได้หนาละ คงหนาได้แค่นี้ จากนั้นก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ โอเค ก็จะได้ตัวหนังสือขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ไปที่ palette style นะครับ เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ลงไปบนตัวหนังสือได้เลย แบบนี้ ง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นผมก็พิมพ์เพิ่มอีกนะครับ magazine ก็เลือกเป็น SCENE นะครับ ให้มันดูเก๋ๆ แต่อันนี้ขอเปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นตัวเข้มๆนะครับ ไม่เหมือนกับอันเมื่อกี้ ผมก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ ขนาดตั้งไปให้เยอะๆเลยนะครับ เป็นสัก180นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวหนังสือชิดๆกันนะครับ ติดลบไปสัก 75 ตัวหนังสือจะชิดกันมากๆ เปลี่ยนใหม่เป็น 220 เลยก็แล้วกันนะครับ ตัวหนังสือจะได้ใหญ่ๆ ก็กดเครื่องหมายถูกอีกทีนะครับ เลือกไปที่ move to นะครับ ก็สามารถที่จะนำตัวหนังสือไปวางซ้อนๆกันได้นะครับ ให้มันดูart art นิดหน่อยนะครับ ใส่เอฟเฟกต์ลงไปบนตัวหนังสือคราวนี้เลือกอีกเอฟเฟกต์หนึ่ง เมื่อเรากลับมาดูที่ layer เราจะพบว่าตอนนี้เรามี layer ตัวหนังสือ scene maga แล้วก็ layer ผู้หญิง แล้วก็ layer background ผมก็จะเอา scene ไปไว้ข้างหลังผู้หญิงนะครับ ก็จะทำให้เราได้แบบนี้ โอเคนะครับ เป็นเบื้องต้นง่าย ๆเลย จากนั้นนะครับผมอาจจะทำการพิมพ์ตัวหนังสือส่วนอื่นลงไป แต่ว่าขี้เกียจพิมพ์แอบพิมพ์ไว้แล้วนะครับ ก็เป็นข้อความให้มันดูสมจริงนะครับ ผมก็ drag เข้ามา แล้วก็มาวางนะครับในตำแหน่งที่พอดี จากนั้นเอาขึ้นไปวางอยู่ข้างบนรูปผู้หญิงนะครับ ตัวหนังสือก็จะทับรูปผู้หญิง คราวนี้นอกจากนี้ก็อาจจะมีการนำนะครับตัวผลิตภัณฑ์บางอย่างไปใส่ไว้ในหนังสือนะครับ ผมก็ มีผลิตภัณฑ์แบบนี้ ผมจะทำการลบ background ออก นะครับ ลบ background ออก จากนั้นก็ใช้ move tool ดึงเข้าไป ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ก็ยังพบว่ามีเศษๆติดมาที่นี่นะครับ เราก็ใช้ยางลบมาลบอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค จากนั้นสั่ง edit นะครับ บอกว่า free transform อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ย่อ กด shift ค้างไว้นะครับ รูปจะได้มีสัดส่วนถูกต้อง แล้วก็หมุนนิดหน่อยนะครับ กด enter เปลี่ยนไปเป็น move tool นะครับ ผมก็จะมาวางประมาณนี้ ถ้าตรงนี้อยากให้เก๋ไก๋หน่อยก็สามารถใส่เอฟเฟกได้นะครับ เลือกไปเป็น drop shadow โปรแกรมก็จะเปิด dialog drop shadow ขึ้นมานะครับ ก็จะพบว่าตอนนี้รูปของเราก็มีเงาแล้ว อยากจะให้เงาถอยห่างไปหน่อยนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ กดโอเค นะครับ ถ้าทำการซูมที่1ต่อ1ขึ้นมานะครับ ก็จะได้ รายละเอียดแบบนี้ นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไฟล์แล้วก็เซฟ นะครับ โปรแกรม Photoshop ก็จะทำการเซฟไฟล์นี้ลงไป โดยจะใช้ชื่อ magazine ที่เราตั้งไว้นั่นแหละนะครับ ก็สั่งเซฟลงไป ก็เป็นอันเสร็จนะครับในการทำงานของเรา เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของ Photoshop ก็คือว่าเป็นโปรแกรมที่สามารถทำการ สร้างเอฟเฟกต์นะครับ เห็นไหมครับที่ background สร้างเอฟเฟกต์ขึ้นมา สามารถ die-cut รูปภาพ นะครับ จากรูปภาพที่มี background เนี่ยรูปผู้หญิงเนี่ย die-cut ออกไป ปรับแต่งรูปภาพยกตัวอย่างเช่น มีจุดมีไฝเราลบออกไป ปรับสีผิวให้ดูสว่างขึ้นขาวขึ้น หรือว่าปรับเปลี่ยนสีของสิ่งของบางอย่าง อย่างเช่นผมปรับเปลี่ยนสีชุดว่ายน้ำให้เป็นสีที่เราต้องการ สามารถทำได้แบบนี้เราเรียกว่า retouch สามารถ create หรือว่าสร้างตัวหนังสือ นะครับ รวมถึงสร้างเอฟเฟกต์ให้กับตัวหนังสือขึ้นมาได้ สามารถสร้าง เอฟเฟกต์ที่เป็นลักษณะของเงา หรือว่าลักษณะอื่นๆขึ้นมาได้ นะครับ ก็นี่เป็น คอนเซปต์ในการทำงานกับโปรแกรม Photoshop เดี๋ยวเราจะเรียนรู้เครื่องมืออื่นๆกันต่อนะครับ เพื่อทำให้เราใช้โปรแกรมนี้อย่างมีประสิทธิภาพ